สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องอีสานชาแนลค่ะ มื้อนี้เฮามาเที่ยวสวนพิงค์เลมอนกันค่ะ มาเบิ่งกันค่ะ สวนพิงค์เลมอนนะคะ ของท่านดาบสุทินค่ะ เพิ่นจะปลูกไว้เฮ็ดอันน้ำพิงค์เลมอนหรืออันมะม่วงหาวมะนาวโห่ไหมคะ ไปดูกันค่ะ เพิ่นจะปลูกไว้เฮ็ดน้ำค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือบรรยากาศโดยรวม ประมาณ 2 ไร่ค่ะ ที่เพิ่นปลูกไว้นะคะ อยู่ท่ามกลางกับสวนยางพาราค่ะ ในเมื่อยางพาราตอนนี้มันตกต่ำค่ะ ราคาตกต่ำ เฮาก็ต้องมีแบบอย่างอื่นมาทดแทนไหมค่ะ นี่ค่ะ ขนาดดินเพิ่นก็บ่ค่อยงามเลยค่ะ ดินผสมหินแหม เพิ่นเก็บออกเนี่ยค่ะ ก็ยังงามเลย เป็นพืชที่เป็นต้นไม้ที่สามารถ ผลไม้เนาะค่ะ ที่สามารถขึ้นได้ง่ายกับสภาพดินทุกสภาพเลยค่ะ นี่ค่ะ ปลูก ถ้าหนูจำบ่ผิดเพิ่นอาจจะปลูกประมาณ ลงดินประมาณปลายเดือนมกราค่ะ ปี 2563 นี่แหละค่ะ ผ่านไปได้ประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยค่ะ คือแบบตั้งหลักได้แล้ว งามเลย เพิ่นก็จะมีกระท่อมนั่งเล่นเด้ค่ะ คือมีโครงการ เพราะว่าทางพู้นนะคะ ทางที่นะ แล้วเฮาแนมเห็นรถพู้นนะคะ เป็นถนนใหญ่ค่ะ สี่เลนเลย ตัดผ่านไปช่องสายตระกูลนะคะ คือจุดผ่อนปรนข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านของเราค่ะ เพิ่นก็มีโครงการว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นรีสอร์ท แต่ว่าตอนนี้ก็คือปลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ไว้ก่อนนะคะ เพื่อแบบว่าให้ลูกค้าเข้ามาแล้วก็แบบมาถ่ายรูปถ่ายหยังจั่งซี้นะคะ นี่สิเป็นประมาณนี้ ของท่านดาบสุทินค่ะ ผู้ใดอยากมาเบิ่งงานนะคะ สามารถติดต่อคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวหนูสิพามา อยู่ที่อันอำเภอบ้านกรวดนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อยู่หมู่บ้านสายโท 3 ค่ะ ของท่านดาบสุทินและคุณนายติ่งค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก ขนาดว่าดินมีแต่หินเด้อค่ะ ก็ยังสวยไหมคะ ก็ยังโอเค ยังได้อยู่ สวยๆ ค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นโอ่งค่ะ เพื่อจะเอามาไว้ถ้าเขียนคำว่า Welcome ยินดีต้อนรับแหมค่ะ สวนเราจะอยู่ท่ามกลางแบบ สวนยางค่ะ สวนยางพาราล้อมรอบ ในเมื่อสวนยางมันราคาถูกค่ะ เอ้ย ไม่ใช่สวนยาง แผ่นยาง ขี้ยางมันราคาถูกไหมคะ เราก็ต้องหาพืชทดแทนตัวใหม่ค่ะ เพิ่นก็เลยมาลองปลูกเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ นี่บรรยากาศ มีกระท่อมไว้นั่งชิลค่ะ นี่มีบ้านพักตากอากาศถ้าอยากมานั่ง ผู้ใดสนใจอยากมาเบิ่งมาเยี่ยมชมกะคอมเมนต์มาด้านล่างได้เด้อค่ะ เดี๋ยวหนูพามา จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องอีสานแชนแนลด้วยค่ะ ช่องน้องใหม่ เป็นกำลังใจให้หนูนำด้วยค่ะ สาวอ้วน ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าที่ติดต่อมาค่ะ คอมเมนต์มา เฮาเลยพามาเบิ่งค่ะ เราสิไปเฮ็ดอยู่ที่ของเราประมาณ 10 ไร่นี่แหละค่ะ เจ้าของรีสอร์ทห้องพัก 3,000 ห้องค่ะ
แกในบึงนี่นะ